เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดิน
ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ เพราะบุคคลที่ฝึกตนดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งอันได้โดยยาก
ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ร้ายๆที่พบที่เจอ
รายการชีวิตไม่สิ้นหวังนะคะวันนี้อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้วชิรญาณสังวรวัดบวรนิเวศค่ะ
อยากบอกว่ามี พรุ่งนี้เสมอ
เรามากราบนมัสการพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุณโญ
มีทางให้เธอ
เพื่อขอธรรมะจะได้นำเอาไว้ใช้กันติดตัวแล้วก็โชคดีเลยนะคะมาได้ทราบว่าธรรมะที่ท่านให้เนี่ยใช้ได้สำหรับทุกๆคนท่านก็ได้พูดมาถึงตอนที่วันนี้จะให้รายละเอียดนะคะเพราะคำตอบของท่านท่านบอกว่าเมตตาคือคำตอบแต่ว่ามันต้องมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายและมีวิธีการใช้ไปพบกับพระอาจารย์กันเลยค่ะ นมัสการค่ะท่านคะ
เจริญพรเจริญพร
ตอนนี้ท่านผู้ชมรอคอยที่จะฟังต่อแล้วค่ะ
เจริญพร เราพูดถึงเรื่องเมตตาคือคำตอบ
ค่ะ
แล้วก็ทบทวนนิดหนึ่งว่าเราจะมี3คุณลักษณะ ของพรหมวิหาร
ค่ะ
คือไม่มีเงื่อนไข ไม่มีประมาณและไม่มีเวร
ค่ะ
นั้นด้วยคุณสมบัติ3อย่างนี้ต้องมีใน พรหมวิหาร4คือเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา
ค่ะ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำนี้เรียกว่าเมตตาเสือตกบ่อ
ค่ะ
เมตตาเสือตกบ่อเป็นนิทานชาดก ที่พูดถึงว่า เสือตัวหนึ่งมันตกลงไปในบ่อน้ำบ่อน้ำสมัยก่อนมันขุดลึกลงไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
พอมันตกไปปุ๊บมันขึ้นไม่ได้เสือ แต่ว่ามันก็มีน้ำกินแต่ไม่มีอาหาร
ค่ะ
ผ่านไปหลายวันเข้าหลายวันเข้า มีคนเดินทางผ่านมา โอ้ยเห็นเสืออยู่ในบ่อสงสารสงสารทำไง
ค่ะ
มันก็ช่วยมันละกันเอากิ่งไม้ยื่นลงไป
อือฮึ
ให้มันปีนขึ้นมาได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอมันขึ้นมาแล้วเสร็จปุ๊บ
มันหิว <laughs> แม่
มันหิว มันหิวมันทำไง มันก็จะกินเราแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้คนนี้ก็หนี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 ลงไปในบ่อ
อ้าว
สุดท้ายตัวเองตกบ่อเอง
ค่ะ
เสือก็ไม่ลงบ่อแล้วไงเพราะมันอยู่ในนั้นตั้งมาเป็นสัปดาห์แล้ว
ค่ะ
มันก็ไปทางของมัน โอ้ยนี่คือจะเป็นว่าอ้าว คุณช่วยเขาแต่สุดท้ายคุณถูกเอาเปรียบ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติเรามีแต่เมตตาคนอื่นเมตตาคนอื่น
ค่ะ
ใช่ไหมก็จะถูกเขาฉกฉวยโอกาส
ค่ะ
ฉวยเอาเปรียบเราได้ นี่มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราจะเอาแต่เมตตาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ถูก
มันไม่พอ
คือไม่ใช่ว่าไม่พอนะโยมติ๋วแต่หมายว่า
ค่ะ
พอเราเมตตาเมตตาเมตตาสุดปุ๊บจนกระทั่งคุณถูกเอาเปรียบเอาเปรียบปุ๊บเงื่อนไขเราจะเพิ่มขึ้นทันที
อ๋อ
พอเงื่อนไขของเราเช่นงบประมาณเราหมด อารมณ์เราเสีย
ค่ะ
สถานการณ์เราไม่พร้อมถูกเอาเปรียบมากปุ๊บคุณเปลี่ยนแปลงไปเงื่อนไขเราจึงมีมากขึ้นมาเอาพอคุณมีเงื่อนไขปุ๊บอ้าวพรหมวิหารสี่คุณไม่ได้ละ
ค่ะ
คุณสมบัติ3อย่างที่พูดถึงมันหายไปละ
ค่ะ
คุณกลายเป็นคนมีเงื่อนไขเมตตาเราก็ตก
ค่ะ
เมตตานั้นจึงไม่ใช่เมตตาจริงๆเมตตาเราเสื่อม
อ๋อค่ะ
เอาทำไมเราเมตตาเขามากๆแต่เมตตาเราเสื่อม
ค่ะ
ไม่ถูกไง
ค่ะ
แล้วในข้อนี้ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะมามีเงื่อนไขบางประการที่ทำให้ ฉันช่วยคนนั้นฉันจึงไม่ช่วยคนนี้เอามันก็กลับกลายเป็นมีเวรไง
ค่ะ
ก็เฉพาะบางกลุ่มคนไม่ใช่เฉพาะกับอีกกลุ่มคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่ถูกอีก เพราะฉะนั้นเมตตาเนี่ย ก็ยังต้องเป็นคุณสมบัติเดิมนะคือไม่มีเงื่อนไขไม่ผูกเวรนะ
ค่ะ
แต่มันจะต้องมีอุเบกขาเข้ามาด้วย
ค่ะ
เมตตาที่ปราศจากอุเบกขาจะกลายเป็นเมตตาเสือตกบ่อ แต่เมตตาต้องมีอุเบกขามาประกอบด้วย
ประกอบตรงไหนยังไงคะ
ประกอบตรงนี้ตรงที่ว่า ลักษณะของเมตตาเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ใน หมวดธรรมที่ชื่อว่าสารณียธรรมนะที่จะพูดถึงการแสดงออกอยู่3ระดับ
ค่ะ
คือทางกายวาจาและใจ
ค่ะ
เมตตาทางกายเมตตาทางวาจาเมตตาทางใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ค่ะ
โอเคนะ3ช่องทางทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ค่ะ
แต่บางทีเราพูดดีกับเขาแต่เราไม่ได้คิดเมตตาเขา บางทีเราพูดดีต่อหน้าแต่ข้างหลังเราพูดไม่ดี
อืมค่ะ
อันนี้คือไม่ดีไงไม่จริงไม่จริงใจเนาะทีนี้เราต้องมีเมตตาทั้งกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ไม่จริงใจค่ะ ค่ะ
โอเคทุกช่องทางทั้งต่อหน้าและลับหลังถึงจะถูกเนาะ ทีนี้ในความที่ว่าทางใจเราเนี่ยให้ได้ไม่มีประมาณอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ในเงื่อนไขทางกายทางวาจา มันมีข้อจำกัดของโลก
ค่ะ
เช่นเรามีเวลาจำกัด ฉันวันหนึ่งมีแค่24ชั่วโมงแล้วฉันก็ต้องทำงานนั้นงานนี้ฉันเหลือเวลาให้เธอเท่านี้ฉันมีเงินทองเท่านี้ฉันทำนั่นทำนี่ฉันเหลือเงินให้เธอเท่านี้ไอ้ข้อจำกัดทางกายวาจาที่มีเนี่ย ถ้าเราเอาตรงนั้นมาเป็นข้อจำกัดทำให้เมตตาเราลดลงไม่ถูก
ค่ะ
แต่แทนที่เราจะเอาเพิ่มข้อจำกัดนั้นนี้ไม่ใช่คุณเอาอุเบกขามาใส่แทน
ค่ะ
อุเบกขาไม่ใช่ข้อจำกัดแต่อุเบกขาคือการวางเฉย
อืม
การวางเฉยทางกายทางวาจา
ค่ะ
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ยกตัวอย่างเช่นขอทานนี้
ค่ะ
เราให้ เงินคนไร้บ้านนะคนไร้บ้านขอทานนี้เป็นต้นนะ คุณให้เขาเท่าไหร่อ่ะ ให้5 บาทอุ้ยให้5 บาทอยู่นี่ขอทานยังว่าเราเลย
ค่ะ
ให้5 บาทเองเหรอ ขอทานยังว่าเรานะเอาใหม่เอาใหม่เราให้เงินเขาก็ได้ให้ข้าวเขา แพ็คหนึ่งข้าวแพ็คหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ได้ วันหนึ่ง
ค่ะ
พรุ่งนี้เขาหิวอีก
อืม
เอางี้แล้วกันสอนอาชีพให้เขา
อืม
สอนอาชีพให้เขาสอนอาชีพให้เขาสมมติอาชีพที่คุณเรียนวันนี้ อาชีพที่คุณเรียนวันนี้บางทีมัน obsolete อีก2 ปีแล้ว
ค่ะ
เพราะยุคนี้ยุค AI โยมเราอะไรตกยุคไปแล้วความรู้นี้คุณใช้งานไม่ได้แล้ว
ตกยุคใช้ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
เนาะเปลี่ยนแล้วอ้าวทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะทำไงจะช่วยเขาได้ต่อไปเราเมตตาไม่มีมานะเอางี้เอาเขามาอยู่บ้านเราเลย
ค่ะ
เดี๋ยวฉันเลี้ยงหมดตลอดชีวิต
ฮะ
มันก็จะมีเริ่มมีข้อจำกัดบางประการแล้วแล้วพ่อแม่เราจะว่าไงลูกเมีย
มัน ค่ะ ไม่ได้หรอกคนที่บ้าน
นั่นน่ะ
รู้สึกว่าเอาใครมา
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราจะหยุดตรงไหนอ่ะ
ค่ะ
คุณจะหยุดที่ข้าวกล่องหนึ่ง หรือคุณจะหยุดที่ การเรียนรู้อาชีพอาชีพหนึ่ง
ค่ะ
หรือคุณจะหยุดที่ไหนหยุดตรงนั้นได้หยุดที่อุเบกขา
ค่ะ
คุณจะหยุดได้ที่อุเบกขาอุเบกขาได้ตรงไหนคือตรงนั้นคือหยุด
หมายความว่าเอาอุเบกขาไปหยุดหรือยังไงคะ
ไปหยุด หยุดไม่ให้เรา
สมมุติว่าดิฉันเห็นว่าให้อาชีพแล้วก็ดีแล้วหยุดแค่นี้พอ
หยุดแค่นี้พอ
อย่างนี้ถือว่าเอาอุเบกขาเข้าไปหยุด
ด้วยอุเบกขาใช่ใช่ไม่ใช่ว่ามีเงื่อนไขอย่างอื่นมาหยุด
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าฉันมีเงินแค่นี้ฉันช่วยเธอแค่นี้นะไม่ใช่ไม่ใช่แต่คุณเอาอุเบกขามาหยุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมตตาจึงต้องมากับอุเบกขา
ค่ะ
ทั้ง3ช่องทางทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมคือไม่ใช่ว่าฉันหยุดต่อหน้าแล้วรับหลังฉันก็ยังจะไปว่าเขาอีกไม่ถูกเราก็ต้องมีอุเบกขาทั้งต่อหน้ารับหลัง
ไม่ใช่หยุดแล้วไปบอกว่าไอ้นี่ไม่รู้จักพออย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทั้ง 3 ช่องทาง ไม่ได้ไม่ถูก
ค่ะ
เมตตาเราก็จะซามลงจะเสื่อมลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมตตาจึงต้องมีอุเบกขาประกอบด้วย
ค่ะ
เมตตาเนี่ยจึงเป็นลักษณะของความรักความปรารถนาดีให้ผู้อื่นมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
นี่ข้อที่หนึ่ง คุณสมบัติอันที่สองในพรหมวิหารสี่คือกรุณา
ค่ะ
กรุณาเนี่ยไม่เหมือนเมตตาตรงที่ว่า เราเอาคู่ตรงข้ามดีกว่าเนาะบางทีเราอธิบายด้วยคู่ตรงข้ามจะเห็นภาพชัดเมตตาเนี่ยจะตรงข้ามกับความพยาบาทไม่พอใจ
ค่ะ
ไม่พอใจฉันโกรธฉันไม่พอใจฉันมีความขัดเคืองในใจฉันจึงไม่มีเมตตา
ค่ะ
คุณจะมากำจัดความขัดเคืองในใจด้วยการมีเมตตา
ค่ะ
แต่กรุณาเนี่ยไม่ใช่ กรุณาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าสมมตินายพรานท่านเปรียบเทียบนายพรานจะไปฆ่าสัตว์
ค่ะ
นายพรานเนี่ยหรือคนตกปลาจะไปตกปลา เราจะไปฆ่ากวางตัวนั้นเนี่ยเราไม่มีความแค้นเฉพาะกับกวางตัวนี้
ค่ะ
เข้าใจไหมไม่เหมือนกันแต่ว่า
เป็นนายพราน
นายพรานเนี่ยฉันก็จะไปฆ่ามากินเนื้อ
เจอใครก็ฆ่ามากิน
ฉันไปกินเนื้อมันฉันจะเอาหนังมันเอาเขามันแต่ฉันไม่มีความแค้นเจาะจง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เขาง้างคันธนูขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่พอเขามีกรุณาเกิดขึ้นในจิตนิดนึงเขาจะลดคันธนูลงได้
ค่ะ
เพราะที่เขาลดคันธนูลงได้เพราะกรุณาที่มีขึ้นในจิตเขานิดหนึ่ง
ค่ะ
กรุณาจึงไม่เหมือนกับเมตตาเมตตาเนี่ยจะมีความขัดเคืองอยู่ในจิต
อ๋อ
แต่กรุณาจะไม่มีความขัดเคืองแต่แค่ว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย
ค่ะ
ฉันไม่อยากให้เขาได้รับ
ค่ะ
ฉันอยากให้เขาพ้นจากความทุกข์นี้ ทั้งที่
อ๋อ
รู้หรือไม่รู้ก็ตามทั้งที่รู้หรือไม่รู้ก็ตาม
ค่ะ
แต่ความที่ปรารถนาให้เขาพ้นจากทุกข์เนี่ยจึงเรียกว่ากรุณา ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวนะถ้ามีความแค้นส่วนตัวจะกลับไปที่เมตตา
ค่ะ
ส่วนมุทิตาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่า ถ้าเปรียบเทียบคู่ตรงข้ามก่อนถ้าเขามีความสุขเนี่ย ฉันไม่ happy ด้วย
ค่ะ
คุณอิจฉาเขา
ค่ะ
ถ้าเขามีความสุขฉันไม่ happy ด้วยคุณไม่มีมุทิตา
อืม
แต่ถ้าเขามีความสุขฉัน happy ด้วยคุณมีมุทิตา
ค่ะ
เข้าใจไหมเห็นคนได้ดีเห็นคนทำความดีพลอยยินดีด้วย
พลอยยินดี ค่ะ
เพราะฉะนั้น ลักษณะของกรุณาเนี่ยกับมุทิตาจะเหมือนกันตรงที่ว่าปรารภคนอื่น กรุณากับมุทิตาเนี่ยจะเหมือนกันตรงนี้ว่าปรารภคนอื่นในเรื่องของทุกข์คือกรุณาเรื่องของสุขคือมุทิตา
ค่ะ
ว่าถ้าเขาพ้นจากทุกข์เรายินดีด้วยนี่คือกรุณาปรารถนาให้เขาพ้นจากทุกข์ถ้าเขามีสุขเรายินดีด้วยนี่คือมุทิตา
อ๋อ
ปรารภคนอื่นในทางด้านทุกข์ด้านสุข
อ๋อค่ะ
กรุณามุทิตา
ค่ะ
โอเคเนาะ ทั้งกรุณาและมุทิตาต้องมีอุเบกขาไปด้วยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าสมมติเราเห็นเขาทุกข์แล้วเราโอ้ยอยากให้เขาพ้นจากทุกข์เนี่ยแล้วเราคุณไม่เบรกได้เบรกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คุณก็จะเป็นเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ ทุกข์ตามเขาไปด้วย
ค่ะ
ทุกข์ตามเขาไปด้วยเพราะคุณเบรก ด้วยอุเบกขาไม่เป็น
ค่ะ
กรุณาจึงต้องมีอุเบกขาไปด้วย
อะฮะ
ส่วนมุทิตายินดีเขาเนี่ยพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนกับเจอญาติหรือเพื่อนที่รักที่ไม่ได้เจอกันมานาน
ค่ะ
เป็น20 ปีไม่เคยเจอกันแล้วมาเจอกันโอ้มันดีใจ ไม่ว่าเขาจะเอาซื้อของอะไรมาฝากหรือไม่ก็ตามไม่ว่าเขาจะขาวขึ้นอ้วนลงผอมลงอะไรเงี้ยเราไม่แคร์เลยเราจะยินดีกับเขาเสมอ
ค่ะ
ในลักษณะที่มีมุทิตายินดีเขาเนี่ยคือมุทิตา
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไม่มีอุเบกขามาเบรกไว้มันก็จะกลายเป็นรื่นเริงสนุกสนาน happy เกินไป
ค่ะ
ต้องมีอุเบกขามาเบรกเพราะฉะนั้นมุทิตาก็ต้องมีอุเบกขามาเบรก
ค่ะ
ไว้ นะอุเบกขา ต้องมีไปทั้งกับสามอันเนาะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีแต่อุเบกขาอย่างเดียวไม่มีสามอันนะ
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นคนเย็นชา ไม่มีความรู้สึก
อืม
ด้านชานะ
ค่ะ
เหมือนคนที่แบบด้านชานะจะว่าไง
เท่ากับว่าท่านกำลังบอกว่าอุเบกขาเนี่ยต้องใช้ร่วมกับพรหมวิหารตัวอื่น
กับทุกอย่างสามอย่างใช่
ค่ะ
แล้วใช้อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีอย่างอื่นมาด้วยสมมุติถ้าเจอเรื่องที่น่ายินดีแล้วคุณไม่มุทิตาอุเบกขาเลยอย่างเงี้ย คุณกลายเป็นคนด้านชาไม่มีความรู้สึก
ค่ะ
คุณเจอเรื่องน่าเสียใจแต่คุณไม่เห็นใจเขาเลยไม่มีกรุณาเลย มีแต่อุเบกขาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไงมันกลายเป็นคนไม่มีความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อุเบกขาล้วนๆก็ไม่ได้
ค่ะ
ในกรณีของพรหมวิหารนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ทั้ง4อย่างนี้มันจะเป็นลักษณะของสมาธิ อยู่แล้วนะเพราะว่าคนที่ได้ฌาน1
ค่ะ
2 3 4เมื่อตายไปก็จะไปอยู่ในพรหมโลก
ค่ะ
พรหมโลกเขาอยู่กันยังไงเขาอยู่ด้วยพรหมวิหาร4แบบนี้
ค่ะ
เพราะอาการที่เรามีพรหมวิหาร4คือแสดงถึงความที่จิตเรามีสมาธิอยู่แล้วเลยเห็นปะ
โอ้ ค่ะ โอ้สาธุค่ะแหมเสียดายวันนี้เวลาอาจจะได้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชมที่เคารพค่ะวันนี้เราก็ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเลยนะคะถึงเรื่องของพรหมวิหารสี่เป็นธรรมะที่เป็นเครื่องอยู่ของพรหม
เห็นปะ
นะคะแล้วก็ได้ทราบว่าอุเบกขาเนี่ย เป็นตัวที่เราจะต้องเอาไปใช้ประกบกับ พรหมวิหารในอีก3ข้อและต้องใช้ร่วมกันด้วยนะคะ นั้นก็เป็นสิ่งที่ คิดว่าจะทำให้เราเอาไปใช้ได้ถูกต้องแล้วก็เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงได้มากขึ้นสำหรับหัวข้อธรรมเมตตาคือคำตอบวิธีการอยู่อย่างผาสุกในโลกที่วุ่นวายไม่สงบหาทางออกไม่ได้ซึ่งเป็นหนังสือที่พระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุณโญได้เรียบเรียงขึ้นมานะคะ เรายังมีธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุณโญที่จะมาให้กับผู้ชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังกันอีกโปรดคอยติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ